วันนี้ผมออกเมืองอะเราไปหาของกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยน่ามาสเปะสปะมาก เงี้เจอของดีแล้วได้ชิมแล้วที่นี่ ยังจะไม่อยู่อีก
I'm here when you need a friend. I'm here when you need a hand. I'm here when you need a smile. I'm here when nobody cares. I'm here when you need a friend.
สลามอะลัยกุมก็อยู่กับผมแล้วกับ Burhan Jul คือวันนี้ผมออกเมืองอะคือปกติถ้าไม่มีอะไรผมก็ไม่ค่อยออกหรอกแต่วันนี้ผมมาหาน้องเพื่อที่จะมารับน้องกลับบ้าน ตอนนี้เขาก็ยังไม่ถึงเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินอะไรที่มันอร่อยอร่อย Let's go อย่าลืมถ้าจะออกเมืองก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็เจลล้างหน้าด้วย โอเค ไปกัน เรามาเที่ยวในตลาดเก่ากันละกันเผื่อจะมีอาหารที่มันอร่อยอร่อย รองเท้า40 บาท คู่ละ40ได้ ใช้ไว้ใช้วิ่งอะไรแบบเนี้ยเวลาผมวิ่งอะไรแบบนี้ผมก็จะใส่ น่ามาสเปะสปะมากเลย โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปหาของกินละผมอยากจะไปกินโรตีขนมปังอะไรไม่รู้ มันน่าอร่อย เดี๋ยวผมก็ไม่เคยไปชิมนะ เอาไปละ <laughs> ไม่ทันจะถ่ายวิดีโอเลย ผมอยู่ในตัวเมืองของยะลา อยู่แถวนี้แหละ ผมจะลองดูในเพจอีกครั้งหนึ่ง มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมจะจอดรถแป๊บนึงผมหาร้านเขาไม่เจอและก็ฝนก็จะตกด้วย และผมเห็นข้างๆเนี่ยมันจะมีขนมปังอยู่ แต่ไม่รู้ว่าขนมปังอะไร เดี๋ยวผมไปดูแล้วกันนะ หิวมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวจะเดินไปแล้ว ตั้งรถอันนี้แล้วกัน เอา30ก็ได้
30นะ
เดี๋ยว
บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ แต่ก็ตั๋วเฉลี่ยกันไปอ่ะประมาณ10ก้อน วันแรก วันดู อาทิตย์หนึ่ง เทสระบบผ่านไลน์แมนนะ จะมาจ้างเทสระบบ
นะถ้าใครจะมาซื้อคือมาได้มันอยู่ข้างๆเนี่ย ร้านของ100 บาท แล้วก็ตอนเช้าเขาที่เขาจะอยู่บ้างเขาจะอยู่ตรงนี้นะ หน้าลิน่าฟู้ดสาขา2เนี่ย พอช่วงบ่ายว่าช่วงเย็นอะไรแบบเนี้ยบางข้อก็จะย้ายไปอยู่น่ะ
อย่างละรถนะ
น่าทานมาก
Ya,
รีบไปนะ คือมาซื้อกันได้นะ เดี๋ยวผมจะลองชิมดู คือก็อย่างที่ว่าผมจะมารับน้อง แต่น้องก็ยังไม่ถึง เดี๋ยวผมจะเละแล้วขนมปังของผม เดี๋ยวผมจะลองไปชิมขนมปังที่ผมซื้อเมื่อกี้ ระหว่างรอน้องสาว เดี๋ยวเราจะไปลองชิมขนมปังดู คือกลิ่นมันหอมมากเลยนะ ไม่รู้จะไปกินที่ไหน เพราะว่ามันฝนในเมื่อกี้ ก็เลยกินแถวๆนี้แหละ กินแบบง่ายๆนะ เชื่อไหม ผมมายะลาคือไม่ได้อาบน้ำเลยนะ แปรงฟันก็ยังไม่ได้เลย เดี๋ยวผมจะลอง คือกลิ่นมันหอมมากเลย อันนี้ผมจะกินช็อกโกแลตกันก่อน คือมันอร่อยจริงๆ อันนี้เป็นเนยนะ อันนี้อร่อย คือเนยน้ำตาลเนี่ยอร่อย แล้วก็ตามมาด้วยช็อกโกแลต อร่อย คือมันเยอะมาก ไม่สนใจแล้ว ในระหว่างรอน้องสาว กูแดกแม่ง นี่น่าจะนุ่มมาก ผมว่าแล้ว พอแล้ว เป็นไงบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปกินที่ไหน เป็น EP อะไร ก็ติดตามกันได้ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ย ก็สามารถกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม โอเค ผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วย
They feeling the ones we hail are the worst of all, and the bloods run stale.
I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide.